สำหรับใครที่กำลังมองหาหรือเป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะขอแนะนำร้านเติม FIFA Point Inblack Termgame นะครับยืนยันจากเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสน คนนะครับเปิดให้บริการมาแล้ว สิบ ปีปลอดภัยมีใบเสร็จมีรับประกันเต็มจำนวนไม่เคยทิ้งลูกค้ารับผิดชอบทุกเคสครับราคาถูกปลอดภัยไม่โดนแบนด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับหรือแอดไลน์มีแอดนำหน้า Inblack Termgame นะครับ โอเคครับอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่อง DETPIM เจ็ดสิบเจ็ด นะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวแนะนำแผนวิธีการเล่นแผน สี่ สี่ สอง แบบ holding นะครับ จุดเด่นของแผนนี้ก็คือเป็นกองกลาง คู่กองกลางเรานะครับมันจะ ขยับเติมไม่เกินครึ่งสนามนะครับถ้าเกิดเราไม่ให้มันเติมนะครับมันจะทำให้กลางเราค่อนข้างแน่นกว่าแผน สี่ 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 สอง นะครับ สี่ สี่ สอง ธรรมดานะครับ แผนนี้ก็คือเราก็จะเน้นในเรื่องของกองกลางให้จ่ายบอลไปศูนย์หน้าคู่เราอะแล้วก็ทำ skill พลิกยิงหรือทำชิ่งกับศูนย์หน้าที่เราคู่ข้างๆกันนะครับ ทำชิ่งแล้วก็วิ่งไปยิงก็ได้นะครับ แผนนี้ผมว่าให้เน้นในเรื่องของ ยัดบอลให้กองหน้านะครับแล้วก็พลิกยิงเอาสองตัวที่เรามั่นใจคมๆสุดๆอะครับ ส่งบอลให้มันนะครับแล้วก็พลิกพลิกยิง skill หลอกอะ เวลาของเราม้วนๆแล้วก็เปิดแล้วก็เปิดให้กองหน้าเราแล้วก็พลิกยิงอะไรเงี้ยหรือว่าจะวิ่งไปเปิดโหม่งก็ได้นะครับ แต่ผมอ่าส่วนคนเก่งๆที่ผมเจอเล่นแผนนี้นะครับ สี่ สี่ สอง holding ส่วนใหญ่เขาจะใช้ปีกม้วนๆครับม้วนจะไม่ค่อยเปิดนะครับ แล้วก็ยัดส่วนใหญ่เขาจะเน้นยัดให้ศูนย์หน้าสองตัวนะครับพลิกยิงอย่างเดียวครับหน้าที่ อ่าแผนนี้ก็คือเขาจะใช้ศูนย์หน้าคู่เนี่ย จับบอลแล้วพลิกยิงหรือ skill แล้วก็พลิกยิงอย่างเดียวนะครับจะไม่ค่อยเลี้ยงเปิดนะครับทำให้แบบว่าแผนนี้มันถ้าเกิดสมมุติใช้ปีกเปิดแล้วพลาดอย่างเงี้ยตรงขวาตรงฝั่งปีกขวาเราเนี่ยมันจะโล่งเลยนะครับเขาจะอ่าเน้นม้วนกลับมาแล้วก็ยัดส่งยัดให้ศูนย์หน้าเราเนี่ยพลิกยิง skill หลอกเลนเช็คอะไรพวกนี้ครับ มันทำให้เวลาโดนสวนกลับอ่ะกองกลางเรามันมันมันจะเติมไม่สูงอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่ง holding นะครับมันจะอยู่แถวกลางสนามทำให้มันลงมาช่วยเกมรับเราค่อนข้างที่จะทันตลอดนะครับส่วนใหญ่จะทันตลอดนะครับถ้าเกิดไม่โดนเตะมุมหรือสวนกลับนะครับ ข้อดีแผนนี้ก็คือมันจะถ่ายบอลกันไปมาอย่างนี้ครับเนี่ยถ่ายซ้ายถ่ายหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับถ่ายกลับอะไรอย่างเงี้ยทำชิ่งถ่ายไปถ่ายมานี่นะครับแล้วก็ เน้นในเรื่องของให้ส่งบอลผมเน้นย้ำเลยนะครับให้ส่งบอลให้ศูนย์หน้าแล้วก็พลิกยิงอย่างเดียว ไม่ต้องไปเปิดโหม่งก็ได้นะผมบางทีถ้าเกิดอาจจะมีบางทีนานๆทีอาจจะวิ่งไปเปิดโหม่งแต่ผมว่าถ้าเกิดเล่นแผนนี้ให้เน้นอ่าบอลถึงศูนย์หน้าแล้วก็พลิกยิงอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะก็คือเราคอยพลิกยิงอย่างเดียว ม้วนม้วนม้วนไปแล้วก็ยัดให้ศูนย์หน้าแล้วเราก็หลอกอาจจะหลอกซ้ายหลอกขวาแล้วก็พลิกยิงหน้ากรอบอะไรพวกเนี้ยเอาตัวศูนย์หน้าที่สามารถยิงหน้ากรอบแบบคมๆสักสองคนนี่ผมว่าดีนะแล้วก็ตัวใหญ่คนนึงแล้วก็ตัวเล็กคนนึงก็ได้นะครับผมว่าหรือว่าตัวใหญ่คู่ก็ได้นะครับแล้วแต่ใครถนัดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในในแรงกันดีกว่าว่ามันจะเล่นออกมาเป็นประมาณไหนนะครับโอเคครับ โอเคครับเกมแรกครับเดี๋ยวเราลุยกันก็อย่างที่ผมบอกครับ อ่ากองกลางคู่เรามันจะไม่ค่อยเติมนะ
Boa noite para você ligado na tela da E A Sports.
ครับมันจะอยู่ต่ำ
A bola rola daqui a pouquinho.
ต่ำแบบว่าประมาณครึ่งสนามครับมันจะไม่ค่อยเติมนะครับไม่เหมือนแผน
Que noite!
สี่ สี่ สองแต่ผม
Eu, Guga Villani, tenho ao meu lado Caio Ribeiro nos comentários.
ชอบสี่ สี่ สอง ธรรมดามากกว่านะผม ชอบให้กองกลางมันเติม ขึ้นไปเป็นศูนย์หน้า
Meu nome é Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado um ex-atleta, craque hoje da opinião, Caio Ribeiro, nosso amigo.
สลับไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือแลกกันไปเลยครับอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับจังหวะนี้เรา ก็ เคลียร์บอลครับแล้วก็ นี่เราก็ค่อยๆคอนะครับ
Nossa missão aqui é garantir a você
เคาะ เทซ้ายเทขวาเอานะครับเนี่ยแล้วก็นี่ผมไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นแผนนี้นานนะครับพอเริ่มมาเล่นใหม่เงี้
todas as emoções do jogo. É Austin e Manchester United.
ย
E eu espero um bom espetáculo, Villani.
เล่นมาหลายๆ ตาบางทีมีแพ้มีชนะบ้างครับต้องรอ
Quero uma partida aberta, cheia de gols, emoção para todos os lados.
เข้ามือก่อนสัก พักหนึ่งสักสิบ ตาครับถึงจะเข้ามือครับ
Vamos esperar para ver.
นี่ครับ เราก็เน้นบอลให้มันถึงศูนย์หน้าแล้วก็พลิกนะครับแล้วก็มีโอกาสแล้วก็ยิงนะครับเห็นไหมกองกลางเรามันจะลงมาทันนะครับ
Raul Gonzalez.
เนี่ยเขาบุกมาน้อยเนี่ยโอเคเราก็แซะบอลได้ครับ
Sofre o desarme.
นี่แล้วก็จ่ายกันสั้นๆครับนี่แล้วก็เทไปเทมาเนี่ยอย่างที่ผมบอก
Mbappé.
ก็ให้บอลมันถึงศูนย์หน้าให้ได้ครับแล้วก็ถ้าอยู่หน้าหน้ากรอบเขตโทษก็คือพยายามพลิกยิงให้ได้ครับ
Bola para Eusébio. Achraf Hakimi.
นี่ครับ
Vai carregando, a rapaziada aparece para o jogo.
แล้วก็ขอไปครับ ม้วนกันมา ก่อน โอเคนี่จังหวะนี้เราช้า นะเหมือนจัดโยมันจะไม่ค่อยเก่งนะครับ
O ataque vinga no perigo. Per... No mano a mano para fazer.
มันแปลกๆนะครับเหมือนจะไม่ค่อยเก่งโอ้โหลูกนี้หลุดเป็นแผงเลยครับ
Valoriza até demais.
เรียบร้อยดิ
Dá para bater.
โอเคไม่เป็นไรครับ นี่ครับ จ่ายมาลูกนี้หลุดเป็นแผงเลยดูดิ โอ้โหวิ่งมาอย่างนี้ดอกบาไม่เหลือนะลูกนี้
Do
อันนี้ผมก็เล่นได้ประมาณน่าจะสิบเกมนะ
Manchester United. Placar aberto, Caio.
แพ้ไปสี่ตาแล้วชนะแค่แค่ไหนหกไอ้ชนะชนะสาม
Vamos ver como o Liverpool vai reagir depois de ter tomado esse gol.
เสมอสอง ไม่คุ้มกับแต้มเลยครับโอเคจังหวะนี้เราก็
Eu confirmo, placar um a zero.
ครองบอลครับ มันจะเล่นคล้ายๆ สี่ สี่ สอง นะครับแต่มันจะหนักเป็นเรื่องของให้กองหน้าเก็บบอลเยอะหน่อยครับ
Toca, toca no alto, é para o Mbappé.
จังหวะนี้เราก็ยกไปครับได้ไหม
Defesa fechada, postada, o ataque gira de um lado para o outro, tentando a brecha.
ปาดมาไม่ค่อยสวย ไอเอ็ม เอร้อยไอ ร้อยห้าผมเอามาลองใช้ก่อนนะครับว่ามันดีหรือเปล่าครับเห็น work rate มันเป็นสูงต่ำนะครับก็เลยเอามาลองใช้ก่อนนะครับไม่ดีก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนฮะเหมือนเดิมครับถ้าเกิดมันหายไปจากทีมก็คือผมเปลี่ยนนะผมเอามาลองใช้เฉย
Wayne Rooney. Gullit.
โอเคครับ จังหวะนี้เขา
Corta a defesa.
นี่อะ สวยกอง กลางเราตัดบอลได้ครับเนี่ยเราทำทำชิ่งเงี้ย
Boa leitura do lance. Vai bem, desarma na defesa.
แต่แผนนี้ผมว่าศูนย์หน้าผมมันไม่ค่อยเก่งนะมันไม่ค่อยเหมาะกับแผนนี้นะครับมันต้องมีสักตัวใหญ่ตัวหนึ่งผมก็ไปซื้อ
Dá um espaço e ele vai conduzindo.
ด็อกบาร์ชมพูมานะแต่ยังไม่ได้ train นะครับเดี๋ยวรออ่า ทำภารกิจก่อน โอเคครับจังหวะนี้เราก็
Ruud Gullit com ela.
นี่ครับนะ กองกลางเราจะไม่ค่อยเติมนะเราต้องใช้ปีกกับหน้าเป็นตัวทำเกมนะครับทำชิ่งอะไรพวกเนี้ย กองกลางเรามันจะค่อยๆย่องขึ้นมาครับเห็นไหมเพราะมันเป็น
Mbappé.
holding ครับ นี่เราก็ต้องใช้ส่วนใหญ่จะใช้
Toma, na boa sua bola.
ศูนย์หน้าเล่นมากกว่านะครับศูนย์หน้าม้วนเล่น นี่ครับนอกจากจะให้มันเติมนะแล้วก็พลิกยิงถ้ามีจังหวะอย่างเงี้ย
Eusébio. Que lance, olha o empate.
ใครพลิกเป็นแล้วก็ยิงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยประมาณนี้ครับเราก็จะเล่นประมาณนี้ครับ
Courtois pegou.
มีจังหวะแล้วเราก็
Sensacional.
พลิกยิงเลยนะครับ
Villani, ele salvou o time.
โอเคจังหวะนี้เราก็เปิดโค้งเข้าไปนี่โค้ง
Bola complicadíssima.
ไม่เข้าวะตรงมันดิ
Arbitragem encerra o
โอเคเราก็ตามอยู่ลูกนึงครับ เดี๋ยวครึ่งหลังผมก็จะกดบุกเลยครับ ไม่เป็นไรเหลืออีกครึ่งนึงไม่เป็นไรครับ
Autoriza o árbitro, saída do United, começa o segundo tempo.
โอเคจังหวะ นี้เราก็บีบเลยครับบีบเลยครับบีบ บีบบีบ เขา เขาก็เล่นโอเคนะนี่เนี่ยสวยเราตัดบอลได้ฮะ
Eusébio.
ยูซิวิโอมาไปม้วนกลับมาก่อนครับนี่เราก็ม้วนกลับมาครับไม่มีช่องเราก็ม้วนกลับมาโอ้
Mbappé.
โหโดนชนอีกแล้ว
Tira, sem falta.
เอ็มบัปเป้มันเริ่มไม่เก่งนะ ผมว่าลองไปใช้ตัวอีกตัวอีกร่างเนี่ยผมมา ลองร่างนี้นะคิดว่ามันจะเก่งหรือเปล่าวะ
Recupera a posse da bola. E é falta para o Manchester United.
ก็เลยลองเฉย ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราก็เจอตัวที่ใช่ฮะ
A bola vem rolando numa boa.
โอ เคจังหวะนี้เราได้บอล นี่จ่ายจ่ายง่ายๆครับเห็นก็ให้ง่ายๆเลย โอเคจันโย ไม่ได้วะ
Achraf Hakimi.
เห็นปะ แผนนี้มันต้องค่อยๆขึ้นนะมันจะเน้นในเรื่องของการครองบอลแล้วก็โอ้
Bellingham.
โหดูจ่ายบอลอะไรก็
Boa leitura do lance.
ไม่รู้
Corta bem o passe. É para fazer.
โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยโอ้โหโดนไหมเนี่ย โดนไหมไม่โดนสวย โอเคเอ้าไปติดบองอีกดูนักเตะเราโคตรเอ๋อครับทุกคน นี่เราก็ขึ้นไปเลยครับนี่ครับ
Bellingham.
ถึงผมไม่ถึงไม่ค่อยแบบชอบเล่นแบบนี้ก็เพราะอะไรเพราะว่ากองกลางมันเติมช้านะแล้วมันทำให้แบบขึ้นเกมมันเกมรุกมันค่อนข้างช้านิดนึงนะแต่มันดีในเรื่องของความแน่นอนในเกมรับครับ
Mbappé. Rooney.
นี่ครับใครที่อยากชอบเล่นสี่สองแบบว่า
Bola desviada, sai pela linha de fundo, é escanteio.
เล่นเกมรับไม่เก่งก็ มาเล่นแผนนี้นะ สี่สองแบบโฮลดิ้งนะครับ นี่ผมก็เปลี่ยนสำรองลงมาหน่อยครับ
Vamos para a substituição. Vem fôlego novo no time.
โอเคครับจังหวะนี้เขาเปิดมุมมา
Afasta mal a bola cruzada, a bola segue viva na área.
โดนไหมโดนไหม นี่อ่ะโดน อีกแล้วอะไรวะ นำโดนสองศูนย์แล้วทุกคนดูดิ โอเคครับนี่รู้จะตีเสมอทันหรือเปล่าเนี่ยแผนเรามันยิ่งกองกลางมันยิ่ง
Isso, que voleio que ele acertou!
ยิ่งขึ้นจะช้าอยู่ต้องให้มันเติมนะครับ นี่คือ ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียนะอาจจะเป็นข้อดี
Golaço! Caio Ribeiro, eu me lembro, Caioba, bons tempos.
สำหรับใครก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นสไตล์ที่ผมเล่นแบบคอบอ
Eu gostava de fazer gol de voleio, mas nada se compara ao ídolo Bebeto.
ลทำเกมลุกอ่ะ ผมจะเล่น สี่ สี่ สองแบบธรรมดาแล้วคือลุกเต็มสูบนะครับ
Para recomeçar o jogo, dois a zero no placar.
อ่าแล้วก็มีแค่ รับสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมจะลุกเต็มสูบนะเนี่ยเห็นไหมกองกลางเรามันจะไม่ค่อยได้ยิงไกลนะมันจะยืนต่ำครับ
Desarmado no lance.
เนี่ยได้ไหมไม่ได้ว่ะนะ นี่นี่คือข้อดีของมันนะครับก็คือเกมรับนะครับมันเราเวลาโดนสวนกลับเราก็จะมีกองกลางคอยช่วยนะ
Mané.
นี่ครับจังหวะนี้เราก็จ่ายสั้นๆ
Pelé com a bola.
เปเล่ตอกหนึ่งทีไม่หลุดว่ะ โอเคได้เตะมุม
Bateu na defesa, pela linha de fundo é escanteio.
นี่ครับ ข้อดีของมันก็คือเกมรับเหนียวแน่นครับ
O quarto árbitro sobe a placa.
กองกลางเราก็ เติมไม่สูงนะครับ
Tem mudança.
ตอนนี้เราเปิดขอสักมุมโคกนี่เรียบร้อย กูลิตสวย เหลือยังมีเวลายังมีเวลาตีเสมอหน่อย นี่ไงกูลิต
E ele mete fogo no jogo, ainda dá para empatar, Caioba.
อืมกูลิต กูลิตมง พลังแฝงมันสวยนะโอเคครับ ตอนนี้แล้วก็ ม้วนครับบีบเลยบีบเลยบีบเลย
Voltaram pro jogo nesse finalzinho, Vilani. Vão com tudo pra cima agora.
ได้ปะบอ กว่า โอ้โหโอ้โหเขาทำออกสวยเรามีเวลา
Pressionado, marcado, ele sai com bola e tudo.
อยู่ โอเคครับ ถ้าใครใครอยากเล่นเปิดหม่งอย่างว่าแผนนี้ก็เล่นได้นะเพราะว่ากองกลางมันไม่ค่อยหลวมนะครับแบบสายเปิดหม่งอะไรพวกเนี้ยผมว่าเล่นได้สบาย นี่ครับจังหวะนี้ เราก็ขอสั้นครับ
Vamos ter mais três minutos de bola rolando.
ไป โฟลเลอร์โฟลเลอร์โยกที
Quero ver para empatar.
รู้ต้น ยิงกันอะไรเนี่ยตัวนาลี่ นี่ครับจังหวะนี้
Vai ter escanteio.
กูตัวเราก็ขึ้นมาครับ
Últimos minutos, eles vão em busca do empate.
แล้วก็จะเปิด เล็งเล็งไปที่กูตัว กูตัวยิงอื้อหือฉลับ
Vai empatar, atenção!
ยิงที่กูลิ โอ้โหติดอีก
Courtois defendeu!
ยิงที่อื้อหือแม่งยังติดอีกโอ้โห อะไรวะทุกคน
Tira do jeito que dá.
ได้หรือเปล่าเนี่ยเออได้ได้ได้ โฟลเลอร์วางอะโยนไปให้มันดิโอ้ลงลงยิงนี่ตีสองสองเฉย
Olha a chicotada na bola!
เอาว่าโฟลเลอร์ผมว่าถ้าเกิดเปิดบง
Tudo igual no finalzinho!
แล้วก็ แล้วก็อ่า ส่งบอลให้กองหน้าพลิกยิงผมว่าเหมาะเลยนะแผนนี้
Vamos dar uma olhada de novo no lance.
ก็ คือสายเปิดมง
A jogada vem pela lateral e o cruzamento para a área é perfeito.
สักนิดนึงแล้วก็อาจจะยัด บอลให้ศูนย์หน้าคู่เราแล้วก็พลิกยิงอะไรเงี้ยครับ
Aí o árbitro encerra o jogo.
โอเคครับแผนก็ประมาณนี้ครับเล่นนะผมก็ไม่ค่อยถนัดนะแต่ก็พอเล่นได้ครับ
Aqui deu empate. Jogo aberto, ofensivo, com as duas equipes tomando a iniciativa.
มันทำให้ ผมเล่นเกมรุกไม่ค่อยไม่ค่อยมันนะผมรอบผมชอบเล่นเกมเกมรุกแบบมันๆนะครับ
Empate movimentado, Vilani.
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไม่งั้นเราก็เอา ซี ดี เอา ซี ดี เอ็ม ตัวหนึ่งนะผมว่ามันทำให้กลางเราแน่นกว่าเดิมนะครับ ไม่ต้องใช้ ซี เอ็ม ที่เป็นสูงๆนะอาจจะเอาความขยันในการบุกเป็นกลางสักคนหนึ่งแล้วก็สูงอีกคนหนึ่งนะสูงสูงเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ผมแนะนำนะให้ให้เป็นกลางคนหนึ่งแล้วก็สูงคนหนึ่งครับ นี่ครับเพราะว่าเบลมันสูงสูงนะมันก็เลยแบบทำให้กลางเราค่อนข้างที่จะหลุดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม